ร่วนดีค่ะ มีใบไผ่
อ๋อเป็นบรรยากาศที่สาธุ
ดีมากเลยค่ะ
อันนี้คือ กำลังอันนี้ให้เดี๋ยวกำลังถ่ายทอดสด พี่น้องญาติโยมที่ดูรายการก็ได้เห็นบรรยากาศตอนนี้ท่าน มหาพัชรพลนำญาติโยม พระพลนำญาติโยมพัฒนาตรงนู้นอยู่เลยนะ นำญาติโยมพัฒนาที่สวนธรรมนอนไผ่วิรุวันตอนนี้ก็ เห็นเป็นบรรยากาศที่ทางมหาพัชรพลได้ทำงานนำมีโยมไก่มีป้ากันแล้วก็น้องสาวไอ้ คุณไก่ แล้วก็ โยมผู้ชายชื่ออะไรโยมผู้ชายชื่ออะไรน่ะนะ
คุณครูโยธินค่ะครูโยธินค่ะ
คุณ ครูโยธินดิ
น้องเขยของ
น้อง เป็น brother-in-law เป็นน้องเขยคนมาปลูกคนเป็นสร้างพร้อม นี่ก็เห็นท่านมหาพัชรพลมหานุกำลังนำโยมปลูกต้นมะขามมะขามน่าจะปลูกรวมแล้วน่าจะหลายพันหลายพันต้นอยู่นะนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นหลายๆพันต้นทำเป็นรั้วพอกินได้นะ นี่ก็เลยมีดนตรีประกอบบรรยากาศของการปลูกต้นไม้
โอ้ยลมพัดดีมากเลยค่ะพระครู
นะ นั่นแหละนี่
ลมพัด
ได้บรรยากาศลมพัดพาน้ำ
ลมดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีมาก
ลมมันเย็นอ๋อ
ค่ะท่านอยู่บ้านแบบ
ท่านมหาพัชรพล ลองดูล่องดูคุณครูกบไปดูล่องเป็นไงบ้างปลูกยังไงเม็ดมะขามเปรี้ยวเป็นยังไงบ้างเห็นร่องแล้วเนาะ ลืมให้คุณครูถ่ายอีกมุมหนึ่งให้เห็นสวนไผ่ด้วยเห็นร่องยาวนี่ประมาณ ใช้น่าจะเกิน 5,000 ต้นมั้งนี่เกิน 5,000 เมตรนี่วันนี้เราปลูกต้นไม้ประมาณเกิน 1,000 ต้นนะนี่ เกิน 1,000 ต้นแน่ๆเลยนี่ เป็นบรรยากาศ
แล้วเอานั่น ดินกลบด้วยค่ะกำนัน
นี่
ทำดินกลบด้วย
ได้ดิดกบน้ำ
กลบ
ดินเครื่องบินนี่อย่างพร้อมบรรยากาศได้นี่บรรยากาศบ่ธรรมดาได้นี่ เห็นสวนไผ่นี่สวนไผ่
ใช่ค่ะบรรยากาศหลักล้านเลยค่ะหลักล้านเลยค่ะ
อนาคตคนไหน สนใจกอไผ่เดี๋ยวครูกบก็ติดต่อครูกบได้ติดต่อป้ากันได้ เราจะมีหน่อไม้กอไผ่ไผ่กิมซุงไผ่ไม่กลัวแล้ง
เดี๋ยว ค่ะเป็นไปดูกอไผ่ก่อนนะคะท่านพระครูเดี๋ยวออกจาก
เห็นเขียวๆอยู่ค่อยมาดูบริเวณสวนไผ่
กอไผ่ค่ะ มีหน่อไม้ด้วยค่ะ
เราปลูกตอนนั้นประมาณ40เราปลูกประมาณทั้งหมดไอ้80 กอนะตอนนี้น่าจะได้เกิน 100 กอเนาะ
สวยงามมากเลยมองมาจากถนนคือตรงสวนไผ่นี่คือเป็นที่ร่มรื่นที่สุดค่ะ
เพราะว่ามันมีความอุดมอยู่เนาะนี่ อันนี้วิธีหน่อไม้ที่เห็นนี่ต่อไปก็จะให้ป้ากันเอากบเอาใบไม้กบก่อนไว้ก่อน ถ้ากบปุ๊บมันจะงามขึ้นงามขึ้น เพราะมีขึ้นหน่ออยู่
อ๋อค่ะ
ถ้าหน่อมันยาวในกอหนึ่งมันมี3หน่อก็เอาไว้เลยหน่อเดียวจ้ะอีก2หน่อก็หักก็ตัดจ้ะ วิธีก็คือ
อ๋อใช่เลยค่ะ
หน่อที่มันอยู่ตรงกลางก็เอาออกหน่อที่อยู่ขอบก็เหลือไว้ หมายถึงว่ายาวประมาณสักให้มันยาวมันสักศอกหนึ่งหรือว่าสัก2 ศอกก็ได้ เขาบอกว่าให้ออกให้เหลือแค่หน่อเดียวถ้ามี3หน่อก็ออก2หน่อ ให้ไม่ปีละหน่อก็พอ ส่วนกิ่งพวกนี้สามารถตอนได้ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยซื้อมากิ่งละ40 บาทได้ ซื้อมาต้นละ40 บาทที่มาปลูกตอนนั้นอาจารย์ แต่ในบางที่เขาก็ขาย
เป็นสวนไผ่เรียนรู้ได้
เนี่ยนี่นี่ก็สวยที่นี่นั่นแหละหน่อหนึ่งมันก็จะมี ครูกบเอาไปทานดิบๆได้นะเขาบอกคือฝานดิบๆแล้วกินได้เลยเขาบอก
มาครั้งแรกค่ะได้ของฝากค่ะ
ที่ นั่นแหละจะได้มีของฝากมีคนละหน่อสองหน่อ
จาก จากสวนไผ่นี่แหละค่ะ
หน่อใหญ่ๆนี่กิน
ใช่ค่ะหวานมากเลยค่ะ
หน่อใหญ่หน่อหนึ่งนี่แกงได้หมดครอบครัวเลยเนาะมันหน่อใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะได้
หวานมากเลยค่ะพ่อครู
นี่คือปลูกลงทุนเมื่อ
ค่ะมันเป็นแบบ
นี่อาตมาลงทุนไป
ธรรมชาติ
เฉพาะหน่อไม้เนี่ยซื้อหมดประมาณ 6,000 กว่าบาทสมัยก่อนนี่ ซื้อหน่อมาซื้อมาตอนนั้นสึก80หน่อมั้ง ก็ 4,000 ประมาณเกือบ 8,000 ตอนนั้นซื้อมาปลูกไว้ให้นี่จะครบ6 ปี
ถึงก็ทำไม
นั่นแหละเขาให้ก็อยาก
สวยมากเลย
อันนี้ก็วางแผนไว้ครูกบว่าเราจะขุดเป็นตัว M ตัว U รอบๆนี่เลยต่อไปจะเป็นคลองน้ำมีคลองไอ้ จะเป็นให้เป็นคลองน้ำพร้อม
อ๋อ
จะมีคลองน้ำเป็นตัว M หมายถึงว่าซ้ายขวาจะมีเป็นตัว M ตัว M ภาษาอังกฤษรอบๆคลอง ต่อมาก็จะเดินเป็นรอบคลองน้ำสวนไผ่รอบสวนไผ่จะเป็นคลองน้ำต่อไปนี่เพราะว่า แมคโครจะเอามาจากชัยภูมิจะมีแมคโครเล็กมาขุด แมคโครเล็กเสร็จแล้วก็จะมีทางเดินรอบสวนไผ่แล้วก็จะเอาบัวมาปลูกลง เนี่ยอันนี้คือที่
โอ้สวยงามมากเลยค่ะ
เห็น กบนี่ต่อไปรอบสวนไผ่ก็จะมีสระน้ำเป็นคลองน้ำประมาณสูงลึกสักเมตรครึ่ง แล้วก็จะเอาพลาสติกมาคลุมแล้วเอาน้ำมาลงให้น้ำเต็มแล้วก็ปลูกบัวรอบทั้งหมดเลยมีผักตบชวา มีผักไอ้กระเฉดผักบุ้งมาลง เข้ามาให้สวนไผ่เป็นล้อมด้วยน้ำทั้งหมดแล้วมีบุ้งมีผักบุ้งมีผักกระเฉดมีบัวลงจ้ะแล้วก็จะมีปลามีกบ อันนี้ตัวนี้จะอุดมสมบูรณ์ภายในพรรษานี้เดี๋ยวก็จะมี
ใช่ค่ะต้น
แมคโครเอามาลง คือจะขุดรอบๆบริเวณทั้งหมด
อ๋อ
นะแล้วก็จะมีบ้านดินเหนียวสักบ้านดินสัก 4-5 หลังตั้งเป็นจุดๆต่อไปก็มีที่พักผ่อนได้มาก็มานอนพักได้ รอบไผ่นี้ก็จะเป็นสวนในตัวอย่างชาวบ้าน อันนี้คือนโยบายที่โครงการ
ก็
มาเดือนหน้าก็จะมีสระน้ำมีสระรอบเดีย
มีแต่
จะมีสระรอบทั้งหมดเลย
อ้อยแต่ มีไร่นี้แล้วค่ะเป็นไร่
ประมาณ2 ไร่
ไผ่ทอง
ที่ไม่เยอะหรอกที่ประมาณ2 ไร่รวมถึงสระน้ำด้วย นี่จากป่ามันสำปะหลังนี่ อันนี้เดิมทีเป็น
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
เดิมทีเป็นที่ของป้ากันนี่ป้ากันบังคับให้ซื้อนะไม่อยากได้แต่ป้ากันบังคับให้ซื้อนี่
อ๋อ
ป้ากันเอาเงินป้ากันขอ100,000แล้วก็บังคับให้เราเอาที่แล้วก็เลยต้องยอมเอาที่จริงที่ตรงนี้ไว้ไม่ว่าจะไม่เอานะแต่ป้ากันบังคับให้เราเอา เป็นที่ของแม่แล้วป้า
มันก็เป็นจุดที่แบบ สวยงามมากเลยคือแบบว่ามันต่างจาก
อีกตรงข้ามหนึ่งมหาเพชร ที่ตรงนี้เป็นที่ถูกบังคับให้ซื้อนะเนี่ยไม่อยากได้แต่ว่าถูกบังคับให้ซื้อไง แต่ว่าก็ทำให้เพื่อเป็นของทุกคนนั่นแหละแต่ว่าซื้อไปเฉยๆมีหน่อยหรือเปล่าคู่กบเนี่ยมีใช่ไหมอ๋อมีเลยนี่
ก็กลายเป็น มีค่ะเหมือนตามที่นั่นเลยจากตามที่ท่านพระครูบอกเลยค่ะที่บอกว่าเอาไว้
เห็นไหม หน่อหนึ่ง
อย่างละกอก่อน
จ้ะหมายถึงว่าไอ้ที่ตรงกลางๆนี่ขุดได้เลยแต่ว่าขอบนอกก็คือให้มันขยายได้จ้ะ เนี่ยต้นที่มันเอียงๆนี่จะให้ท่านมหานุตัดเห็นไหมนี่กิ่งที่มันเอียงนี่เราก็ตัดไปทำเป็น อันนี้เนี่ยที่มันงอกข้างบนมันมีรากอยู่คู่กบเห็นไหมเนี่ยที่มันงอกเป็นรากๆอยู่ข้างบนเป็นข้อๆให้เราตัดไปชำเนี่ยนี่ เห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยกิ่งเนี่ยครูก
ใช่ค่ะเห็นว่า
บตัดไปเลยนี่ให้ครูกบให้ครูผู้ชายตัดไอ้กิ่งนี้ออกหมดเลยแล้วก็ข้างบนมีข้อเป็นตานี่ตัดไปแล้วไปชำได้เลยแล้วเนี่ยวันนี้ถ้ามีเวลาว่างให้เอามีดตัดกิ่งนี้ออกไปเลย ตัดเสร็จแล้วก็ตัดออกเป็นข้อเป็นข้อแล้วก็ให้เหลือใบด้วย เนี่ยเอาไปเพาะได้เลยเนี่ยที่เห็นนี่คือตัดกิ่งนี้ออกหมดแล้วก็ตัดข้อที่มันมีรากอยู่ข้างเห็นไหม แต่วิธีที่จะเพาะง่ายครูกบก็คือเอาดินใส่เนี่ยเอาดินใส่แล้วเหมือนกับตอนนะตอนตรงนี้ตอนตรงนี้พอมันขึ้นก็ตัดเห็นไหม นี่ตรงนี้คือต้นหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ
อันนี้คือตัดออกเลยแล้วก็เอาไปเพาะขยายได้เลย แล้วเนี่ยตาแต่ละตาก็ตัดทั้งบนหมายถึงว่าต้องแต่งออกทั้งหมดให้เหลือแค่สามต้นไผ่ ที่เหลือตัดออกหมดเลยเนี่ยตรงนี้ก็ตัดออกแล้วไปชำเนี่ยให้มาอนุตัดได้เลยสองกิ่งเนี่ยสองต้นเนี่ย แล้วก็ข้างบนมันก็เป็นมันจะมีรากออกเป็นตาเป็นตาเขาเรียกมันไม่ตาไหมเห็นไหม นี่แหละให้ตัดออกเลยเอาไปเพาะได้เลยเขาขายกิ่งละ50เราก็เอาไว้แจกญาติโยมทั่วไปต่อไปก็สามารถคนก็สามารถบูชาได้15 20 20 บาทหรือ30 บาทก็ได้ แต่นี่คือให้ตัดได้เลยตามหลักเขาจะต้องตัดออกให้เหลือแค่สามต้นต่อกอ เนี่ยตัดสามารถขยายพันธุ์ขยายได้เป็นพันๆไอ้กิ่งนั้นเนี่ยครูกบมาขยายหน่อยตัดเอาไปขยายไว้ที่บ้านหน่อย คือให้ท่านมหานุเอาเลื่อยหรือใครตัดแล้วก็ใส่รถไปหน่อย แล้วก็ไปเพาะไว้ที่บ้านสัก200 ต้นมันขายกันนี่50 บาทนะที่ร้านขายต้นไม้อะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
งั้นมีเวลาวันนี้ตัดเอาหน่อยมีเวลานี้เอาพันตัดเอาพันที่เห็นเมื่อกี้ตัดออกไปเลย ตัดออกไปก็ไปเพาะเลยก็คือให้ตัดไปได้เลยได้สัก100 200ยิ่งดี ว่างๆก็ทำทิ้งไว้ที่บ้านเป็นแถวแล้วก็ขายออนไลน์ได้คนสั่งซื้อเยอะอยู่ อันนี้คือเป็นเรามีต้นพันธุ์อยู่แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากที่มีเนี่ยทำได้เลยก็คือหนึ่ง เป็นการได้เป็นค่าน้ำมันรถเป็นการค่าปุ๋ยค่าดิน นี่แหละคือเรามีทุนให้แล้วมีป่าไผ่ให้แล้วก็คือพันธุ์ก็ตัดเอาที่นี่เลย วิธีหนึ่งก็คือตอนจากต้นวิธีที่สองที่มหานุทำก็คือตัดไปชำ แต่ว่าตอนนี่จริงๆมันจะติดภายใน2 อาทิตย์แต่ว่าชำประมาณสัก3 อาทิตย์ เห็นไหมนี่ ผู้กบตัดไปเลยตัดกิ่งแล้วก็ตัดเป็นท่อน ไอ้ที่ข้อตามันนี่ให้เหลือใบด้วย ให้ยาวประมาณสักศอกครึ่ง สักฟุตครึ่งก็ได้ หรือ2 ฟุตให้ยาวเหลือ2 ฟุต เสร็จแล้วมันก็จะงามที่เหลือมันที่มันจะขึ้นใหม่ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะไม่งาม เนี่ยจะต้องตัดทั้งหมดเลย กิ่งที่มันจะล้มเลยตัดกิ่งที่มันโค้งออกมาเขาตัดออกเลย
ค่ะอู้ดูหน่อย
เนี่ยสามารถขยายได้ถึง 4-5 พันต้นก็ไปขายเถอะเอาไปขายกิ่งละ30 บาท50 บาทก็ได้โดยไปเพาะไว้ที่บ้านเลยเนี่ย ตัดใส่รถไปด้วยนะเนี่ยให้ได้สัก100 กิ่งตัดไปได้ ตัดไปเลยเพราะว่าไม่มี
ประกัน
ประกันแก
ฝาก
ไม่เคย
หักแล้ว
เนี่ยที่มันล้มๆนี่ไหมนี่เนี่ยกิ่งที่มันลงมาเนี่ยตัดเลยครูกบนี่
แล้วค่ะ ขา
ตัดแล้วไปเพาะขาเอาไปเพาะใส่เป็นถุงเป็นถุงนี่ ไอ้กิ่งที่สามารถเพาะติดง่ายให้กิ่งที่มันมีกาบอยู่นึกออกไหม กิ่งที่มันมีกาบคือเป็นกิ่งที่เพาะได้ติดง่ายแต่ถ้าแก่เกินไปก็ไม่ติดเขาจะให้กิ่งที่มันอ่อนกิ่งที่อ่อนสังเกตตรงไหนสังเกตตรงที่ตามันจะมีเปลือกอยู่เห็นไหมมันจะมีกาบติดอยู่บ้าง
ค่ะมีกาบก็คือมันยังอ่อน
นั่นแหละ อันนี้คือนี่
แต่ถ้ากาบหลุดแล้วแข็งใช่ไหมคะ
มันแก่มากก็ไม่ค่อยติดแต่ถ้าจะติดก็คือให้กิ่งที่มันมีกาบอยู่ยังอ่อนอยู่นี่ไปเพาะติดง่าย แต่ว่าเราเอาไปทำเตียง
มองจากข้างนอกมามันเหมือนว่ามันเหมือนจะเดินข้างในไม่ได้แต่พอดูเข้าไปแล้วดูข้างในแล้วมันโปร่งแล้ว
มีโล่งๆอยู่เนาะโล่งอยู่
ถ้าเดิน
นั่นแหละเดี๋ยวจะนั่นแหละเดี๋ยวจะทำเป็นคลองน้ำรอบๆเป็นตัว
เดินรอบ
M เสร็จแล้วก็มีมุม
ตัวเอ็ม
จะทำเป็นตัว M ไม่ใช่ว่าตัว M มันจะโค้งมาตรงต้นประดู่ใหญ่ๆตรงนั้นจะทำเป็นที่ตั้งพุทธรูปปางนาคปก เห็นไหมพุทธรูปจะมี
อ๋อสาธุค่ะ
องค์ที่ต้นประดู่อยู่ตรงกลางเห็นไหมอยู่ตรงมุมขอบซ้ายมือนี่อยู่ทางซ้ายมือนี่ ซ้ายมือ
ขอบซ้ายมือต้น
เนี่ยต้นไม้ใหญ่ต้นนี้
อันนี้ต้น
ต้นประดู่
สะเดาหรือว่าต้น
ไม่ใช่ด้านห
คะกัน
ลังสุดนู่นจะเป็นลานธรรมก็คือตรงที่ต้นไม้ใหญ่ๆที่อยู่หลังสุดติดกับทุ่งนา เห็นว่ามีต้นหนึ่งที่มีต้นประดู่ใหญ่อยู่
ต้นประดู่
ด้านหลังอยู่ด้านหลัง ไม่ใช่ต้นนี้ทางหลังนี่หลังมีอีกซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมีอีก ซ้ายมีอีก ตรงนู้นนะตรง
ต้นประดู่อยู่ด้านไหนคะ
อยู่ใกล้ๆมุมขอบใกล้ๆกับรั้วตรงทางบ้านเนี่ยพ่อใหญ่เริงอะนะ ซ้ายมือ
ทางบ้านพ่อใหญ่เลย
ซ้ายมือตรงนู้นลงไปทางซ้ายมือผลเกือบสุดนะ อันนี้เป็นบรรยากาศของการถ่ายทอดสดนะ